อัตราการพูดที่เหมาะสมนะคะก็คืออยู่ในช่วง 120 ถึง 180 คำต่อนาที ซึ่งโดยปกติเราก็พูดประมาณนี้อยู่แล้วค่ะ แต่พอเราตื่นเต้นเราอาจจะพูดเร็วกว่านี้ ซึ่งการพูดเร็วอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดเยอะขึ้นนะคะ ดังนั้นนักศึกษาต้องฝึกในการคุมความตื่นเต้นให้ได้ วิธีการแก้ไขความตื่นเต้นก็คือซ้อมเยอะๆค่ะ ซ้อมเยอะๆ แล้วถ้าเป็นสถานการณ์จริงก็หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ให้ยาวนานนิดนึงนะคะ สูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ ช่วยลดเรื่องของอาการตื่นเต้นได้ จังหวะหัวใจก็จะเต้นช้าลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นการทำสมาธินะคะ จะช่วยลดเรื่องอาการตื่นเต้นได้ด้วย อันนี้ก็ฝึกได้นะคะ ต่อมาการใช้เสียงสูงต่ำนะคะ การใช้เสียงสูงต่ำจะช่วยให้เนื้อหามันน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ถ้าเรามองเหมือนเส้นตรงเลย ถ้าเกิดเป็นเสียงโทนเดียวกัน ก็จะเหมือนเส้นชีพจรสำหรับคนที่ไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว คือเป็นเส้นตรงนะคะ เหมือนคนที่ตายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเป็นเส้นหัวใจนะคะ ที่มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง ก็แปลว่ามีชีวิต ดังนั้นเหมือนกันค่ะ เสียงสูงเสียงต่ำที่เหมาะกับตัวเนื้อหา มันจะช่วยกระตุ้นให้ผู้ฟังสนใจ แล้วมันก็จะเข้ากับเรื่องด้วย ยกตัวอย่างเช่น เรื่องที่เราอาจจะเล่าแล้วมันตื่นเต้นอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะเล่าเรื่องราวให้ใช้คำที่มันกระชับหน่อย เร็วหน่อย เพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกตื่นเต้นตามไปด้วย หรือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องแนวหลอนๆนะคะ เราอาจจะใช้เสียงที่ช้าลงนะคะ เบาลง เป็นช่วงจังหวะทำให้ผู้ฟังอินตาม เป็นการสร้างบรรยากาศให้ผู้ฟังด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ท่าทางกริยาประกอบการเล่าเนี่ยจะช่วยผู้ฟังเห็นภาพ และก็เข้าใจเนื้อเรื่องได้มากกว่าเสียงอย่างเดียวนะคะ ถ้านักศึกษาสามารถทำได้ มันก็จะดูมีชีวิตชีวา แล้วมันก็ดูเป็นธรรมชาติ แต่หากทำไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนนะคะ ไม่ต้องกางไม้กางมือแบบเกร็งๆ มันก็ดูผิดปกตินะคะ ถ้าทำไม่ได้ก็เอามือไว้ด้านข้างค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แนบลำตัวเหมือนเราแข็งแข็งแบบนั้นเหมือนหุ่นยนต์ก็ไม่เอานะคะ เอาสบายๆ สามารถแกว่งมือไปมาได้เล็กน้อย ยกมือขึ้นได้บ้างเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ ก็อยากให้ลองฝึกทำบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะชินไปเองนะคะ ต่อมาการใช้สายตาค่ะ การใช้สายตาเนี่ยสำคัญมากสำหรับการพูดนะคะ เพราะว่าเราโฟกัสอยู่ที่ผู้ฟังเป็นหลัก ดังนั้นวิธีการก็คือการมองผู้ฟัง การมองผู้ฟังจะช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกว่าผู้พูดสนใจเขาอยู่นะ และเขาเองก็จะสนใจกลับมาเช่นเดียวกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการมองผู้ฟังเป็นการรีเช็คด้วยว่าเรื่องที่เราพูดเนี่ยผู้ฟังเขายังอยากฟังต่อไหม หรือว่าเขารู้สึกว่าอยู่ตรงอื่น หรือว่าไปฟังเรื่องอื่นสนุกกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือดูบรรยากาศดูอารมณ์ผู้ฟังไปด้วยเลยนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะ ต่อมานะคะการเดินนะคะการเดินหรือการปรากฏตัวครั้งแรกให้กับผู้ฟังเนี่ยเป็นการสร้างความศรัทธาถ้าเดินก็คือเดินอย่างสง่างามนะคะไม่ต้องรีบเดินหรือว่าเดินช้าจนเกินไปหรือว่าเดินแบบมือกับขาไม่สัมพันธ์กันนะคะผิดปกติเหมือนเดินแบบจะไปแข่งสวนสนามแบบนี้นะคะก็ตามธรรมชาติเลยนะคะแต่ว่าไม่อยากให้หลังงอนะคะเพราะว่าการเดินตัวตรงจะช่วยให้บุคลิกภาพเราดีด้วยนะคะ การยืนการนั่งกรณีที่เราต้องพูดด้วยวิธีการยืนหรือแม้แต่นั่งนะคะบุคลิกภาพก็สำคัญให้หลังตรงไว้ก่อนนะคะยืนก็ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองไม่ยืนพิงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือหาที่เกาะแบบนี้ค่ะมันดูแล้วเราขาดความมั่นใจอะค่ะแต่ถ้าเกิดเรายืนได้ด้วยขาด้วยลำแข้งเราเองเราจะดูสง่างามมากกว่านะคะแล้วการที่เรายืนตัวตรงจะช่วยให้เสียงที่เปล่งออกมามันมีพลังแล้วก็น่าฟังมากกว่าการยืนหลังงอหลังค่อมนะคะหรือแม้แต่การนั่งพูดนะคะการนั่งพูดก็ไม่ได้นั่งสบายๆไขว่ห้างแบบจนเกินไปเนาะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเข่าชิดกันจนเกร็งแข็งไปหมดนะคะเพราะนั้นมันมีผลกับเรื่องของเสียงด้วยนะคะท่านั่งนะคะหรือท่ายืนนะคะถ้าเราเกร็งเสียงเราก็จะไม่เป็นธรรมชาติเหมือนกันนะคะเพราะนั้นผู้ฟังจะสัมผัสได้ทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมาค่ะเรื่องของการแต่งกายอย่างที่ KRUCHOMPOOH บอกว่านักศึกษาไม่ว่าจะชายหรือหญิงนะคะมีความสวยความหล่อในแบบฉบับของตนเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าดึงออกมาว่าเอ้ยตกลงเราแต่งหน้าโทนแบบนี้มันโอเคกับเรานะหรือว่าเราใส่เสื้อผ้าแบบนี้มันเหมาะกับเรามากเลยมันทำให้เราดูดีมันเสริมบุคลิกเรานะคะหรือชุดบางชุดมันเหมาะกันในหุ่นนะแต่มันไม่เหมาะกับเราอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลือกหาการแต่งกายให้เหมาะกับตัวเองให้มากที่สุดให้ดูภูมิฐานดูสะอาดสะอ้านนะคะเพราะการพูดเนี่ยถ้าเราแต่งกายมาดีนะคะมันเป็นการเช็คอยู่ด้วยเหมือนกันสำหรับผู้ฟังว่าเราพร้อมที่จะนำเสนอข้อมูลมากน้อยแค่ไหนพร้อมที่จะพูดสาระดีๆให้ผู้ฟังมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องปฏิบัตินะคะโดยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยคือบุคลิกภาพที่นักศึกษาต้องเตรียมพร้อมนอกจากเรื่องที่เราจะไปเตรียมพูดด้วยนะคะอ่ะสรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะการพูดมีหลักทั่วๆไปก็คือเตรียมให้พร้อมซักซ้อมให้ดีท่าทีให้สง่าวาจาให้สุขุมทักให้โน้มน้าวเรื่องราวให้กระชับตาจับจ้องผู้ฟังเสียงดังแต่พอดีอย่าให้มีเอ้ออ้าดูเวลาให้พอครบสรุปจบให้จับใจยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่ออำลานะคะรอยยิ้มบางๆตอนลงจะช่วยให้ผู้ฟัง รู้สึกอบอุ่นนะคะนักศึกษา เวลาเล่าเรื่องอะไรก็ตามถ้าเราเกร็ง มากๆเราเครียดมากๆผู้ฟังก็จะรับความรู้สึกนั้นไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้เรื่องราวที่เราเล่ามันน่าฟังมันน่าสนใจมันไม่น่าเบื่อมันไม่ดูเครียดหนูก็ไปปรับเรื่องอารมณ์ของตนเองแล้วก็อย่าลืมรอยยิ้มบนใบหน้านะคะเพราะว่าตัวนั้นก็คือรางวัลของเราแล้วก็รางวัลของผู้ฟังด้วยนะคะ KRUCHOMPOOH ก็ฝากในเรื่องของการพูดไว้เพียงเท่านี้นะคะส่วนในรายละเอียดเกี่ยวกับแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดการพูดนักศึกษาจำเป็นที่จะต้องไปพูดเป็นคลิปส่งกลับมาให้ KRUCHOMPOOH ด้วยความยาวไม่เกิน3นาทีนะคะเอาแค่3นาทีพอเป็นเรื่องอะไรก็ได้ค่ะแต่เรื่องอะไรก็ได้ในที่นี้นักศึกษาจำเป็นจะต้องเลือกเรื่องที่มีประโยชน์นะคะเพราะว่าถ้ามันไม่มีสาระหรือไม่มีข้อคิดดีๆบ้างเลยนะคะเอาอะไรมาก็ไม่ทราบนะคะมันจะเสียเวลาทั้งผู้พูดแล้วก็เสียเวลาทั้งผู้ฟังด้วยนะคะอย่างน้อย3นาทีผู้ฟังควรได้รับอะไรที่มีประโยชน์จริงๆแล้วเวลาค่อนข้างน้อยไปด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าไม่ได้อยากให้เราใช้เวลายาวนานเหตุผลเพราะว่า1คือด้วยจำนวนชั่วโมง2ด้วยจำนวนที่เราจะต้องพูดแล้วการบีบในเรื่องของเวลาเนี่ยมันเป็นการฝึกซ้อมนักศึกษาด้วยว่าถ้ามีโจทย์มาเท่านี้เราจะพูดยังไงนะคะเหมือนกันค่ะถ้าเราใช้เวลายาวนานเกินไปเกินที่กำหนดไปประกวดแข่งขันเขาก็ตัดทิ้งนะคะต่อให้คุณพูดดีแค่ไหนก็ตามเพราะว่าเท่ากับว่าคุณไม่ผ่านเงื่อนไขเพราะคุณไม่ได้เตรียมซ้อมมาถ้าซ้อมมาคุณจะรู้เลยว่าเวลาที่คุณใช้มันคือเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันในเนื้องานนะคะครูจะมีลิงก์ให้ นักศึกษาไม่เข้าใจก็ไปดูวิดีโอการส่งตัวคลิปนี้ได้นะคะตัว Flipgrid เนี่ยจะช่วยให้นักศึกษาทำคลิปได้ง่ายๆนะคะก็คือถ่ายวิดีโอได้เลยจะถ่ายจะมีลูกเล่นอะไรก็คือเล่นในนั้นได้เลยค่ะหรือว่าใครที่ไปถ่ายมาด้านนอกแล้วจะมาอัดคลิปก็ได้นะคะอัปโหลดขึ้นมาส่งก็ได้เอาที่สบายใจนะคะลูกก็ KRUCHOMPOOH ไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน Google Meet นะคะครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ